เป็นการเปิดเผยของปี 2564 ไทยมีสัมประสิทธิ์ของความไม่เสมอภาคของรายได้ ซึ่งเป็นหน่วยวัดมาตรฐานความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้อยู่ที่ 43.3% เวิลด์แบงก์ เขียนมาว่าเป็นระดับสูงสุดของความไม่เสมอภาคของรายได้ในกลุ่มประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก คนไทยที่ร่ำรวยที่สุด 10% ถือครองรายได้และความมั่นคงมากกว่าคนครึ่งหนึ่งของประเทศ คนจนเนี่ยมี 3.8 ล้านคน ปี 2565 นะ พอย้อนกลับไปปี 2564 มี 4.4 ล้านคน สภาพัฒน์บอกว่าคนจนน้อยลง
แล้วมันก็จะขัดกับเรื่องไอ้นี่ไงบัตรคนจน คือบัตรคนจนมันเพิ่มขึ้นทุกปี
ในขณะเดียวกันรายได้คนรวยเนี่ยแต่สูงสุดเฉลี่ยเนี่ย 20,000 บาทต่อคนต่อเดือน ในขณะที่คนจนเอามาเฉลี่ยกันได้ 400 บาทต่อคนต่อเดือน
โอ้โห
คุณพระคุณเจ้าห่างกัน 8.2 เท่า แล้วเราจะไม่เหลื่อมล้ำได้อย่างไร
สภาพัฒน์ระหว่าง World Bank
ครับ
ที่แบบว่ามาพูดถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำของเศรษฐกิจไทย เพราะว่าก่อนหน้านี้สักประมาณวัน2วันสสช.หรือว่าสภาพัฒน์เนี่ยก็เพิ่งพูดถึงเรื่องนี้ไปเช่นเดียวกัน แต่ World Bank เนี่ยเขามีการเก็บรายละเอียดมาตลอดนะคะ ก็พูดถึงในลักษณะที่ว่าใจความสำคัญเลยก็คือนะช่วงประมาณปี
ครับ
2000 เป็นต้นมาเนี่ยประเทศไทยทำได้ค่อนข้างดีระหว่างการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจน เราพยายามทำให้มันแคบลงเรื่อยๆแคบลงเรื่อยๆถูกต้องไหมคะ แต่ว่าในช่วงประมาณ 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งแต่ปี 2558 โดยประมาณ
ไม่รู้ก็ไปนับแล้วกันว่าใครขึ้นมา
ไม่รู้
ไม่รู้
ครับ
ก็ทำให้การลดความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยเนี่ยมันน้อยลง
คือเอาง่ายๆว่าทำได้ดีแล้วก็ชะลอตัวลงช้าลง
ช้าลงทาง World Bank เขาบอกว่ามันก็เหมือนนิ่งๆไปเนี่ยนะคะปิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำและงานในประเทศไทย
ครับ ก็อันนี้เป็นชื่อรายงานของ World Bank นะครับซึ่งเป็นการเปิดเผยของปี
ค่ะ
2564 เพราะมันต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลเขาบอกว่าไทยมีสัมประสิทธิ์ของความไม่เสมอภาคของรายได้ซึ่งเป็นหน่วยวัดมาตรฐานความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้อยู่ที่ 43.3% เอ๊ะมองแบบนี้สรุปว่า 43.3 นี่เยอะหรือน้อย World Bank เขียนมาว่าเป็นระดับสูงสุดของความไม่เสมอภาคของรายได้ในกลุ่มประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกและเป็นอันดับที่ 13 จาก 63 ประเทศที่มีการรายงานก็เป็นอันดับ1ของเอเชียเป็นอันดับ 13 ของโลก
ค่ะ
ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงดีกับการติดอันดับโลกแบบนี้นะครับขณะเดียวกันมีการรายงานออกมาครับคุณผู้ชมบอกว่าคนไทยที่ร่ำรวยที่สุด 10% ถือครองรายได้และความมั่นคงมากกว่าคนครึ่งหนึ่งของประเทศและไทยมีความแตกต่างด้านโอกาสการศึกษาและทักษะสูงเกษตรกรก็มีรายได้ต่ำท่ามกลางสถานการณ์ประชากรที่สูงวัยขึ้นหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นเกิดความท้าทายในการลดความเหลื่อมล้ำอันนี้คือปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับมาดูสัดส่วนรายได้ครับคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
GDP การใช้จ่ายเนี่ยสูงสุดของประเทศไทยก็อยู่ในกรุงเทพมหานครคุณวิลาสินีเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้บริษัทห้างร้านใหญ่ๆอยู่ที่นี่หมด
ใช่ ค่ะ
ตลาดต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้มีความต้องการแรงงานที่มีทักษะ ดังนั้นกรุงเทพมหานครจึงเป็นจังหวัดนะครับที่มี GDP ต่อหัวสูงที่สุด เทียบกับภูมิภาคที่มี GDP ต่อหัวต่ำที่สุดนะครับคือภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเราเนี่ย มีความต่างกันอยู่ 6.5 เท่า เรื่องของการเรียน World Bank ก็ติงมาครับบอกว่าการเข้าเรียนระดับประถมศึกษาเกือบเท่ามาตรฐานสากล แต่การเข้าเรียนระดับม.ปลายและมหาวิทยาลัยลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ให้ตัวเลขมา แต่เขาบอกว่าการเรียนหนังสือของเราเนี่ยยิ่งโตยิ่งเรียนน้อย มีโอกาสเข้าเรียนน้อยกว่า เด็กหญิงอายุ 15-17 ปี ไม่ได้ไปโรงเรียน 8% แต่เด็กผู้ชายครับหนักกว่าอายุเดียวกันเท่ากันเลย ไม่ได้ไปโรงเรียนถึง 17% อันนี้คือในระดับประถมและมัธยม
อันนี้คือต่างกันเท่าตัวนะคือผู้ชายเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนมากกว่าเด็กผู้หญิงถึงเท่าหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในขณะเดียวกันประชากรผู้ชายน้อยกว่าด้วยนะ งั้นแสดงว่าสัดส่วนผู้ชายที่ได้เรียนน้อยกว่าจริงๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ในขณะเดียวกันปี 2565 คุณวิลาสินีอันนี้เป็นรายงานจากสภาพัฒน์นะครับบอกว่าคนจนเนี่ยมี 3.8 ล้านคน นะอันนี้ปี 2565 นะพอย้อนกลับไปปี 2564 มี 4.4 ล้านคน สภาพัฒน์บอกว่าคนจนน้อยลง จาก 4.4 เหลือ 3.8 อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน
แล้วมัน ก็จะขัดกับเรื่องไอ้นี่ไงบัตรคนจน
ครับ
คือบัตรคนจนมันเพิ่มขึ้นทุกปี
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าหากคนสภาพัฒน์บอกคนจนน้อยลงเนี่ยถ้าคนจนจริงๆที่เตะต่ำกว่าเส้นความยากจนนะ มันจะต้องมีบัตรคนจนน้อยลงสิ
ใช่แต่ทำไมบัตรคนจนมากขึ้น
เออนั่นเนี่ยนี่คำถามเนี่ยคือสงสัย
เขากรอกข้อมูลจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจเส้นความยากจนจากเดิมเนี่ยปี 2564 ก่อนดีกว่า
ค่ะ
2,803 บาทต่อคนต่อเดือนขึ้นมาเป็น 2,997 บาทต่อคนต่อเดือนเส้นความยากจนเราสูงขึ้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินสินค้าที่แพงขึ้นราคาค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นอะไรต่อมีอะไรหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจในขณะเดียวกันรายได้คนรวยเนี่ยสูงสุดเฉลี่ยอันนี้คือสูงสุดเฉลี่ยนะครับคือน่าจะไม่รู้ว่าเขาคำนวณจากอะไรแต่สูงสุดเฉลี่ยเนี่ย
อืม อืม
20,000 บาทต่อคนต่อเดือน ในขณะที่คนจนคุณวิลาสินีจนสุดเอามาเฉลี่ยกันได้400
อืม
บาทต่อคนต่อเดือน
โอ้โห
คุณพระคุณเจ้าห่างกัน 8.2 เท่าแล้วเราจะไม่เหลื่อมล้ำได้อย่างไรถ้าอย่างนั้นตรงกลางนี่น่าจะยังไม่ถึงหมื่นเลยโอกาสทางการศึกษาคนรวยอะกับคนจนก็ห่างกันถึง 8.1 เท่า โอ้แสดงว่าถ้าคุณไม่มีเงินนี่คุณเข้าถึงการศึกษาลำบาก
เรียนไม่ได้เรียนดีไม่ได้เลยจะหาแบบว่าไปเรียนที่ดีๆไม่ได้หลักสูตรดีๆเนี่ยคงยากนะคะซึ่งมันก็สะท้อนจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการเปิดเผยรายงานพูดถึง
โรงเรียนดีๆอ่ะ ครับ
การใช้ภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
ของคนไทย
ไม่ได้กระเตื้องขึ้นเลย
ที่ ต่ำที่สุดในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็เป็นอันดับบ๊วยเลยคือไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามคือแซงคนไทยหมด
ครับซึ่ง
มันก็สะท้อนน่ะ
สะท้อนมาในภาพนี้แล้วก็ขีดความสามารถทางการแข่งขันเรื่องแรงงานและต่างๆในอนาคตก็เป็นไปได้ยาก
คือพอเห็นแบบนี้แล้วถ้าไม่มีการปฏิรูปทุกอย่างนะคุณจิมมี่ไม่ใช่แค่ปฏิรูปเรื่องการศึกษาปฏิรูปทุกอย่างเลยทั้งโครงสร้างทั้งนโยบายทั้งเรื่องของการทำงานของข้าราชการหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราจะไปไหนไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ระยะยาว แย่แน่ๆมาดูจังหวัดกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นจังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนสูงที่สุดเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
มีแม่ฮ่องสอนปัตตานีตากนราธิวาสและกาฬสินธุ์ แม่ฮ่องสอนเนี่ยน่าเป็นห่วงครับคุณผู้ชมเพราะว่าติดท็อป 5 อันดับแรกของจังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนสูงที่สุดมา 19 ปีแล้ว ติดมาตั้งแต่ปี 2545 อันนี้ก็ต้องไปดูในภูมิภาค
ถ้าเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่ามันไม่ได้ถูกพัฒนาเลยไงคือรู้ปัญหาแล้วมีปัญหาเห็นอยู่ปัญหาแต่ไม่ได้ถูกแก้ไข
ครับ
ซึ่งคนที่จะมาแก้ไขก็คือคนที่มีอำนาจนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ยังพูดถึงนโยบายในการจัดการความเหลื่อมล้ำนี่เป็นสาระสำคัญที่สุดในการ พูดคุยของ World Bank ธนาคารโลกนี่นะคะนี่แหละค่ะเป็นคำแนะนำที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้มาดูกันหน่อยนะคะว่าเขาแนะนำอะไรบ้างสร้างความยืดหยุ่นในระยะสั้นนะคะแก้ไขผลกระทบโควิดโดยเฉพาะการสูญเสียการเรียนรู้ราคาสินค้าจำเป็นเนี่ยมันสูงขึ้น
World Bank
นะคะฟื้นฟูการเรียนรู้แล้วก็การลงทุนด้านการศึกษาและบริการด้านสุขภาพด้วย
คือเหมือนกับเป็นประโยคที่เราท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองว่าเราต้องฟื้นฟูการเรียนรู้ลงทุนด้านการศึกษายกระดับบริการสุขภาพคือเราก็พูดมาตลอดนะครับ
จริงๆ ใช่ค่ะ
นะครับเตรียมความพร้อมสำหรับเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งและทั่วถึงอันนี้ก็มีและทั่วถึงมาด้วยงั้นต้องเพิ่มยกระดับทักษะแรงงานใช้การศึกษาและการฝึกอบรมช่วยแรงงานปรับตัวเพิ่มการมีส่วนร่วมของสตรีในตลาดแรงงานนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้เกษตรกรนะก็เรื่องเดิมๆนะครับ
เรื่องเดิมๆ
สุดท้ายคือส่งเสริมโอกาสที่เท่าเทียมกันเน้นด้านการศึกษาสนับสนุนนักเรียนที่มีความเสี่ยงปรับปรุงผลการเรียนลดอัตราการลาออกกลางคัน อันนี้น่าจะเป็นหลายๆปัจจัยนะครับแล้วก็ช่วยให้ไปต่อในระดับอุดมศึกษาจัดระเบียบโรงเรียนขนาดเล็กให้มีทรัพยากรที่มากขึ้น
ต้องบอกคุณผู้ชมจริงๆว่าเรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาแล้วเป็นหลายสิบปีก็อยากจะทำให้เกิดขึ้นจริงๆ